สวัสดีครับ ผมลุงชัยไร้บ้านนา Channel นะครับผมคลิปนี้นะครับ ผมจะมานะครับ พูดเรื่องนะครับความชื้นนะครับในดินนะครับที่มีต่อ ดอกพริกนะครับ มีผลต่อดอกพริกผลพริกนะครับว่า ขั้วดอกจะเหนียวนะครับขั้วดอกจะเหนียวหรือไม่นะครับ ผลพริกจะ ดกไหมติดผลเยอะไหมนะครับ แล้วก็เม็ดพริกจะ โตนะครับโตหรือว่าอ้วนดีไหมนะครับ ใหญ่ดีไหมนะครับผมนะครับ ความชื้นในดินนี้นะครับก็เป็น อีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่สำคัญเลยนะครับผมนะครับ เราต้องหมั่นตรวจสอบดินนะครับ ว่าดินมีความชื้นนะครับมากน้อยแค่ไหนนะครับ ดินความชื้นนะครับที่เหมาะกับ พริกนะครับ โดยเฉพาะช่วงติดดอกออกผลนี่นะครับ ควรจะมีความชื้นนะครับ ผมเห็นไหมครับ ประมาณ 60% นะครับประมาณ 60% นะครับ 50% 60% อยู่ระหว่างนี้นะครับ ถ้าอยากจะรู้นะครับก็ เอาดินขึ้นมาปั้นดูเลยนะครับ เห็นไหมครับ ปั้นแล้วนะครับ ดินบางชนิดมันก็จะติดกันนะครับ แต่ว่าเราเวลาเราบี้มันก็ต้องแตกออกมามันต้องไม่มีน้ำไหลออกหนึ่งนะครับ แล้วก็ มันต้องติดกันอย่างนี้นะครับ ถ้าบีบเข้าแล้วมันไม่ติดกันก็แสดงว่าความชื้นยังไม่เพียงพอนะครับ เราก็ต้องเติมน้ำเข้าไปอีกนะครับ พริกนี่นะครับ ความชื้นนี่มากเกินไปก็ไม่ดี น้อยเกินไปก็ไม่ดีนะครับผมนะครับ ความชื้นที่พอเหมาะพอควรนะครับ ก็คือประมาณไม่เกิน 70% นะครับไม่เกิน 70% นะครับ แล้วก็ ไม่ต่ำกว่า 50% นะครับไม่ควรต่ำกว่า 50% นะครับโดยเฉพาะช่วงติดดอกออกผล ช่วงที่พริกนะครับ ติดผลเยอะๆติดผลกำลัง นี่แหละมีลูกอ่อนนี่แหละครับ เริ่มมีลูกอ่อนแล้วนะครับ ก็ต้องดูแลเรื่อง ความชื้นนะครับ ให้พอเหมาะนะครับ อย่าลืมว่ามากเกินไปก็จะทำให้ออกซิเจนในดินน้อยนะครับ แล้วก็จะทำให้พริกนะครับ มีอาการเหลืองได้นะครับผมนะครับ ทำให้มีอาการเหลืองได้นะครับ ใบเหี่ยวนะครับ ก็จะมีอาการใบเหี่ยวนะครับ ถ้า น้ำไม่พอนะครับ ก็จะมีอาการเหลืองเช่นกันนะครับ ใบเหลืองขั้วดอกเหลือง นะครับ เหี่ยวนะครับ สุดท้ายก็จะดอกร่วงหล่นไปนะครับ เนื่องจาก พริกนะครับไม่ได้รับน้ำเพียงพอแล้วก็ แร่ธาตุสารอาหารนะครับ ที่จะ ละลายอยู่ในน้ำแล้วก็ให้ สามารถให้พริกนะครับดูดซึมไปใช้ได้ ซึ่งถ้าความชื้นมันไม่พอไม่เพียงพอมันก็ไม่สามารถที่จะกินปุ๋ยกินธาตุอาหารได้นะครับผมนะครับ ฉะนั้นนะครับโดยเฉพาะฤดูแล้งที่จะมาถึงนะครับ ก็ มัน ตรวจสอบดินนะครับ ถ้าแห้งเกินไปนะครับ ถ้าแห้งเกินไปก็ต้องให้น้ำนะครับ โดยเฉพาะน้ำหยดนะครับ จะทำให้ เป็นการให้น้ำที่แบบว่าน้อยๆนะครับน้อยๆ ทีละน้อยๆนะครับ แต่ต้องให้นานๆหน่อยนะครับ ใช้เวลา ให้นานขึ้นนะครับ โดยเฉพาะ น้ำหยดนะครับ ส่วนน้ำระบบ สปริงเกอร์ก็เหมือนกันนะครับ ก็เป็นการให้น้ำทีละน้อยๆเหมือนกันนะครับ ก็ต้องให้เวลาเพิ่มขึ้นนะครับ อาจจะลด ตั้งแต่เช้าตรู่แล้วก็ตอนสายนะครับ แล้วก็ตอนบ่ายนะครับ แต่ไม่ควรเกินบ่าย 3 โมงเย็นนะครับ ถ้าเกินนั้นก็ควรจะงดให้น้ำไปเลยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้ เชื้อราในดินนะครับ ขยายตัวแล้วก็ เข้าทำลายรากพริกได้ง่ายๆนะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมนะครับ คลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมลุงชัยไลฟ์บรรณาชาแนลนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆน้องๆรับชมไปด้วยกันนะครับผมนะครับ เอาละครับ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ